สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ Motorola T99 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมีทั้งหมด 5 สีนะครับอ่ะผมเอามาให้ดู 2 สีก่อนนะครับดำกับแดงนะครับทั้งหมดมันก็จะมีสีดำสีเขียว สีฟ้าสีเหลือง 5 สีนะครับ ทุกสีก็ การใช้งานเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเอามาดำกับแดงนะครับ เครื่องดำกับเครื่องแดง ฟังก์ชันการใช้งานก็เหมือนกันนะครับ มีบางท่านถามมาว่ามันไม่มีปุ่มกดไม่มีหน้าจอแล้วมันจะใช้งานยังไงนะครับตัวนี้ผมบอกก่อนนะครับว่ามันต้องโปรแกรมผ่านคอมนะครับใช้งานผ่านคอมนั่นเองนะครับเซตค่าผ่านคอมนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาเริ่มวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ว่าปุ่มต่างๆมันใช้งานแบบไหนนะครับอ่ะเรามาเริ่มปุ่มแรกนะครับ ปุ่มบนนี่ครับ ขวามือครับ เนี่ยครับ เปิดเครื่องนะครับ ปุ่มนี้ครับหมุนไปทางขวาก็คือเปิดเครื่องครับ
Welcome you.
ตัวเลขมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ
1.
เพิ่มเสียงก็หมุนไปทางขวานะครับลดเสียงก็หมุนมาทางซ้ายนะครับ ถ้าปิดเครื่องก็หมุนซ้ายสุดนะครับหมุนซ้ายสุดแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือปุ่มปิดเปิดเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นปุ่ม
Welcome you. 1.
กลางนะครับ ปุ่มนี้นะครับก็คืออันนี้จะเป็นปรับเปลี่ยนช่องนะครับเนี่ยครับช่องที่1นะครับหมุนไปทางขวาก็เป็น 2 หมุนไปทางจะเป็น3นะครับ เลือกเอาหมุนซ้ายหมุนขวานะครับเลือกเอานะครับอ่ะตัวนี้ก็คือ
1.
ปุ่ม ปรับเปลี่ยนช่องนะครับตัวนี้นะครับอ่ะทีนี้ต่อมานะครับตัวนี้เป็นสำคัญนะครับ ปุ่ม 2 ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม up down นะครับ ตัวแรกนี่นะครับ ปุ่มแรกนี่ครับกด1ทีก็จะเป็นการล็อกเครื่องนะครับทำพร้อมกันนะครับ กด1ทีครับ ปึ๊บ
Key on.
มันจะเป็นสัญลักษณ์ลูกกุญแจนะครับล็อกนะครับ มันก็จะปรับเปลี่ยนไม่ได้หมุนอะไรก็ไม่ไปนะครับ นี่ก็คือมันล็อกนะครับ กด1ทีก็จะเป็นการปลดล็อกนะครับ ปลด ล็อก
Key on.
<coughs> ขออภัยนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือ ปุ่มล็อกนะครับ ทีนี้ปุ่มบนนี้กดแช่นะครับ กดแช่ก็จะเป็นการสแกนนะครับกดแช่ปุ๊บ เห็นไหมครับมันจะวิ่ง 1 2 3 อันนี้ผมเซต1 2 3 1 2 3 นะครับ ก็คือมี 3 ช่องนะครับ นี่ครับ ออกจากช่องสแกนนะครับ ก็คือกดแช่ครับ ปึ๊บ นี่ครับออกจากช่องสแกนนะครับ ต่อไปปุ่มล่างนะครับ ปุ่มล่าง แบบเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ แบบเดิมผมจะเป็นกำลังส่งนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ
Welcome you.
กด 1ทีนะครับเนี่ยปุ่มล่างนี่กด1ทีจะเป็นกำลังส่งนะครับเดี๋ยว
1.
ปึ๊บ
Low power.
Low power ก็คือหมายความว่าแบตเราจะหมดหรือว่าเราใช้สื่อสารกันอยู่ใกล้ๆนะครับ แนะนำเป็น low power นะครับ ถ้าแรงๆก็จะกดเป็นอย่างนี้ครับ
High power.
High power นะครับ ถ้ากดแรงๆส่งแรงๆก็เป็น high power นะครับ ตัวนี้นะครับผมคิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับ ปกติแล้วเราก็ใช้แรงๆอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยตัดตัวกำลังส่งออกมาเป็นเสียงโรเจอร์นะครับหรือเสียงท้ายคีย์นะครับตัวนี้นะครับปรับมาเป็นเสียงท้ายคีย์ตัวนี้ตัวนี้นะครับปรับเป็นเสียงท้ายคีย์นะครับกด1ทีนะครับเนี่ยครับกด1ทีปึ๊บ
Enable Roger.
เนี่ยกดวอออกนะครับทีนี้ มันจะดังตรึดเห็นไหมครับฟังใหม่อีกทีนะครับ นี่ครับเป็นเสียงท้ายคีย์นะครับ นี่ครับ กด1ทีก็ปิดเสียงท้ายคีย์นะครับ ก็คือเราไม่ใช้นั่นเองนะครับ กดปุ๊บ
Disable Roger.
กด1ทีครับปุ๊บ เห็นไหมครับปิดเสียงท้ายคีย์ถ้าเราจะใช้เรากด1ทีครับกด 1ที
Enable Roger.
เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับตัวนี้นะครับ
Disable Roger.
ต่อไปครับกดแช่ก็จะเป็นการเช็คแบตเตอรี่นะครับกดแช่นะครับปึ๊บ
Battery electricity is medium.
จำนวน แบตเตอรี่มันจะโชว์นะครับ เสร็จแล้วมันจะเด้งกลับนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นเช็คแบตเตอรี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้เองนะครับ ส่วนมากนะครับตัวนี้นะครับบางร้านจะเซตไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนทางร้านเรานะครับจะเซตแบบนี้เลยนะครับ แบบเป็นเครื่องดำเลยนะครับ คือตัดกำลังส่งออกเอาเสียงโรเจอร์หรือเสียงท้ายคีย์มาใส่แทนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ